สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ก็สำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ข่าวดีเรื่องความรักของชาวธาตุดิน random ในอีก 7 วันต่อจากนี้นะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ รับเอาพลังงานบวกๆจากคลิปนี้ไปนะคะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ อยากให้รับฟังเป็นแนวทางหรือรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Random 7 วันต่อจากนี้นะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินก่อนเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุดินที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ พลังงานของชาวธาตุดินที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ มีไพ่8ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ถ้วยก็มาแห่งวันก็มาจ้า พลังงานของชาวธาตุดินนะ เรามองว่าชาวธาตุดินช่วงนี้คุณนิ่งๆนะ กับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเพิ่งจบ เพิ่งแยกย้าย หรือว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มันอยู่ตัว คุณน่าจะกำลังพักเบรกอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เนาะ ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้อยากจะเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปโฟกัสกับมันมากจนเกินไปนะคะ หลายคนกำลังรอคอยนะ การติดต่อสื่อสารหรือว่าการที่จะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่าง สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงทำไปก่อนหน้านี้ หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องราวของการงานก็ได้นะคะ หลายคนรอคอยการติดต่อหลังการสัมภาษณ์งาน หรือว่าการที่คุณจะมีการงานที่ก้าวหน้ามากขึ้นเนาะ รวมถึงนะ น่าจะรอคอยการติดต่อจากใครบางคนอยู่ด้วย คนที่อยู่ในใจคุณอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ โอเค ข่าวดีของชาวธาตุดินนะ เรื่องความรักใน Random 7 วันนี้นะคะ Seven of Fire ไปเลยจ้า 7 ไม้เท้านะคะ มีไพ่ Renewal แล้วอะไรอีก Queen of Water นะคะ เรารู้สึกว่าข่าวดีนะ คุณน่าจะได้รับความรักความจริงใจจากใครบางคนละ จะหยิบยื่นมิตรภาพดีๆ หยิบยื่นสิ่งดีๆนะคะ หลายคนก็ได้รับเรียกว่าน้ำใจจากคนรอบข้าง จากคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยแหละนะ คุณรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจนะ อาจจะได้เจอกับใครที่มีความอ่อนโยน เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะ รู้จักที่จะเรียกว่าเห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วยนะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความอ่อนไหวเหมือนกันนะ รู้สึกว่านะคะ ก็ จะเรียกว่าเป็นข่าวดีนะ ก็คือคุณน่ะมีพลังงานมากในการที่จะ challenge ตัวเองในหลาย ๆ ด้านนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะ บางความสัมพันธ์ที่คุณเข้ามา ที่คุณเข้าไปแล้วคุณรู้สึกว่าการเริ่มต้นหรืออะไรหลาย ๆ อย่างมันต้องเป็นไปด้วยความท้าทายสิ่งต่าง ๆ ที่เกิดขึ้น สิ่งที่ต้องสะท้อนอะไรบางอย่างนะคะ รวมถึง สิ่งที่มันอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้ ตัวคุณไม่ได้กลัวเลยกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิด หรือว่าเห็นว่ามันเป็นปัญหาอนาคต เพราะว่าคุณมีเป้าหมายที่มันใหญ่กว่านั้นนะคะ เป้าหมายความรักของคุณมันอาจจะ ค่อนข้างใหญ่กว่าคนอื่นๆก็ได้นะ เลยทำให้รู้สึกว่า ระหว่างทางมันอาจจะมีอะไรที่ท้าทายคุณมาก แต่คุณกลับมองในมุมมองบวกว่าคุณมีพลังในการที่จะไปแบบ ไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้านะคะ ถ้าสำหรับใครที่โสดสนิทนะ เราก็มองว่ามันมีแรงขับเคลื่อนที่ดี แล้วก็คุณพร้อมที่จะ challenge ตัวเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ข่าวดีของคุณนะ ใน Random 7 วันนี้ค่ะ ชาวธาตุดินมีไพ่ Four of Air นะคะ 4 ดาบขึ้นมานะคะ Nine of Fire 9 ไม้เท้า แล้วก็ Seven of Earth นะคะ ผ่านช่วงเวลาที่ healing เยียวยาตัวเองมาจนช่วงเวลาเนี้ยมันมองว่าคุณแข็งแรงขึ้นนะคะ เรามีช่วงเวลาที่เราพักเบรกไปแล้วเนาะ เป็นช่วงเวลาที่เราได้ healing ตัวเอง ช่วงเวลานี้คุณก็ประเมินดูสถานการณ์รอบๆอะ ดูประเมินดูว่าสิ่งแวดล้อมหรือคนที่เข้ามานะคะ เขามีลักษณะมีบุคลิกนิสัยเป็นยังไง มีแนวโน้มจะไปในทิศทางไหน จะไปกับเราได้ไหม คือมีเรียกว่ามีเงื่อนไขในการที่จะเปิดโอกาสให้ใครหลายๆคนเข้ามาเหมือนกัน หรือว่าการที่เราจะลงทุนลงแรงกับอะไรไปเหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่า เหมือนจะเป็นอะไรที่ดีนะ เหมือนจะเป็นอะไรที่ไม่ดีใช่ไหม ที่เราแบบเหมือน มีข้อจำกัดมีอะไรเยอะในการที่เราดูนู่นดูนี่นะคะ แต่บอกว่ามันเป็นข้อดีการที่เราทำแบบนี้มันก็เกิดความรอบคอบมากขึ้น แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราไปทีละสเต็ป เราไปทีละขั้นตอน ไม่ได้ลัดขั้นตอน ทำให้มันมีโอกาสของความเสี่ยงของการที่แบบล้มเหลวได้มากขึ้นน่ะนะคะ ก็มีไพ่7เหรียญขึ้นมาด้วย คุณน่าจะได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้กับใครบางคนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการแบบค่อยเป็นค่อยไปอะ ใช้ระยะเวลานะคะ ในการดูสถานการณ์ต่างๆด้วยนะ มาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ข่าวดีของชาวธาตุดินนะคะ Random 7 วันนี้นะ Page of Air นะคะ คุณอาจจะได้คุยกับชาวธาตุลมก็ได้นะ มีไพ่ The Sun ขึ้นมาด้วยนะคะ มีพลังงานของความสุขนะคะ พลังงานของความสำเร็จเกิดขึ้น The Sun คนที่คุยกับคุณอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขานะคะ มีแนวโน้มที่จะมีในเรื่องของพลังงานบวกๆนะคะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ การที่ประสบความสำเร็จกับเรื่องราวของความรัก มีความสุข มีความพึงพอใจในความสัมพันธ์ด้วย หลายๆอย่าง หลายๆสถานการณ์อาจจะไม่ได้ถูกใจคุณไปทั้งหมด แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณบริหารจัดการได้ ควบคุม control ได้ ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในทิศทางที่คุณ control ได้อะแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความมั่นคงเกิดขึ้นด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ให้กับชาวธาตุดินนะ ดูคำแนะนำจากไพ่ให้ชาวธาตุดินกันค่ะข่าวดีคำแนะนำจากไพ่นะคะ ข่าวดีของชาวธาตุดินนะคะ Random 7 วันนี้ยังไงดีคะ The Star ก็มา Judgment นะคะ Queen of Swords ราชินีถือดาบแล้วก็ 6 ไม้เท้านะคะ พลังงานของความสำเร็จเกิดขึ้นอีกแล้วนะ และความสัมพันธ์ที่มันสามารถไปต่อได้นะคะ มีโอกาสของการที่คุณจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ขอให้การตัดสินใจต่อจากนี้มันเป็นการตัดสินใจที่คุณใช้เหตุผลนะคะ เป็นเหตุเป็นผลนะ ไม่ใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็ตัดสินให้มันเรียกว่ามีความแฟร์กับทุกๆฝ่ายเนาะ รวมถึงตัวคุณเองอาจจะมีการพูดคุยนะคะ ถกประเด็นกันด้วยเหตุผล ด้วยสาเหตุนะคะ แล้วเราก็มองว่ามันมีโอกาสของการแก้ไขปัญหาที่มันดีอะ มันเป็นอะไรที่ไม่ลดปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ มันชายมากๆนะคะ รู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ฟื้นฟูกับความหวังอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะ ปังนะ ในเรื่องของความรักนะคะ ไปต่อได้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะ ของคนที่ คุณกำลังดิวอยู่นะ <laughs> หรือว่าใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มาดูกัน ชาวราศีพฤษภนะ ชาวราศีเมษค่ะ ขออภัยนะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ออกไปทางโซนธาตุไฟหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ ม่วนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขออวยพรให้ชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็ ชาวสองทุกคนนะคะ มีพลังงานบวก มีเรื่องราวชีวิตดีๆนะคะ แล้วก็สุขสมหวังกับสิ่งที่ได้ตั้งใจนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ